เวลาน้อยมากขอบโต๊ะ สุดยอดครับครับนี่ครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับ ต้องดูให้ดีครับลีลาการท่าโอ้โห โอ้ ดูเห็นไหม ดู
วันที่คุณแก่คุณเฒ่าหนีลงมาไม่ทัน จะจุด
เราหันกลับมาดูครับใครมีวิดีโอก็บันทึกได้เลยครับสามทีมนี้ยิ่งใหญ่แน่นอน
จุดธูปหน้า หลวงปู่นะครับหลวงปู่เอี่ยมที่ประดิษฐานอยู่มณฑป
เอากี่ตัว สองตัว
นำ
เอาไปแล้ว จะเอาอีก จะเอาไปทำอะไร เมื่อกี้เขายังไม่เลิกเลย ต้องรอก่อน เดี๋ยวใช้ตัวนี้แทน
ไม่รู้จะมาหรือเปล่า
รอเราชมครับทีมงานรอ รอเดี๋ยวรอเดี๋ยว รอเดี๋ยวมา มึงเอาไปก็ยังไม่ได้ใช้เขาใช้อยู่ รอใช้อยู่ยังไม่เอากูยังงงมึงบอกมึงจะเอาไปจะร้องเพลงประสานหรือยังไง รอแป๊บนึง เออสองตัวสองตัวไม่เป็นไรโอเคน้องไม่เข้าใจนะ แต่ทำให้กูงงไปด้วย ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับตอนนี้ ลีลาและท่าทางของสิงโตหน้าตาครับ ระดับชั้นของประเทศไทย ขอบคุณและเสียงตบมือดังๆครับเป็นกำลังใจ
บอกกันไปด้วยนะครับวันพรุ่ง
และอย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้ศิษย์เอกท้าวมหาพรหม
อีกหนึ่ง
แชมป์หลายๆสมัยตอบไม่ได้ว่าที่ไหนบ้างเพราะมันเยอะ นี่นะฮะ ฝากดอกเหมยด้วยครับคนไหนเดินดอกเหมยยกสูงๆครับ ไม่ต้องอายครับไม่ต้องอายครับบ้านเรา เป็นประเพณีอยู่แล้วเราอยากให้กำลังใจกับมรดกด้วย วันนี้ เรามีการได้ชกถือว่าโต๊ะรวมครับไม่เป็นไรครับ ว่าการแสดงนี่เราใช้โต๊ะกลางเป็นหลัก ขอบคุณพี่หมูคุณบอสด้วย เวลาน้อยมากขอบโต๊ะ สุด ยอดครับ
ดู
เป็นกำลังใจให้ครับ
ทองหลวงปู่เอี่ยม
สวยงามครับแม่ดูครับ ตบมือดังๆครับเป็นกำลังใจ
เป็นบริจาคโลงศพ
ให้เดินดอกเหมยครับไม่ต้องอายครับยกไม้ยกมือผมจะได้เห็นครับ
ไป
อ่า
ท่าน
คุณพ่อคุณแม่ฝากด้วย เป็นกำลังใจให้กับ ชื่นชอบมอบรางวัลให้ครับความเป็นสิริมงคลอยู่กับตัวท่าน ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับ วันนี้สิงโตระดับประเทศครับมาถึงที่เดียวสกอหลวงปู่รอด สวยงามครับวันนี้ สไตล์รูปแบบ แชมป์หลายๆสมัยของประเทศไทย เรียกว่าสิงโตเดินทางไปสู่ระดับสิงโตโลกมาแล้วหลายครั้งหลายครา ทุกครั้งกับการแข่งขันครับไม่เคยพลาด ดูลีลาแล้วให้ดูครับมาตรฐาน ความยิ่งใหญ่ของตำนานการแสดง นี่ครับลีลาและท่าทางและผสมผสานครับนี่ครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับ ต้องดูให้ดีครับลีลาและท่าทาง เร็วเขาก่อน ทุกท่านี่ถือว่าเป็นการแข่งขันที่เป็นกำลังทั้งหมด
จาก
ตบมือดังๆเป็นกำลังใจครับ
ประมาณสี่ทุ่มครึ่ง
ขอช้างชนครับมานะผงอุทก ขอบคุณผู้ใหญ่เล็กครับผู้ใหญ่แอร์ครับ ตะแก้วแล้วก็พี่อ้วนซับทอง
สนิทวงศ์
ทีมงานทางด้านเครื่องเสียงกองอำนวยการ
เป็นพ่อค้าแม่ขาย
ทีมงานทางด้านเสียงครับ วันนี้ทีมแรก ดูจังหวะและท่าทางลีลา
ยังอยู่อีกสอง
ขอบพระคุณเสียงตบมือครับ
ทองพระประจำ
วันนี้ใครมีวิดีโอนี่ถ่ายไม่ได้เลยครับสามทีมนี้หาชมยาก ถือว่าเป็นศึกสุด ของการแสดงสิงโตกระโดดเสาดอกเหมย ขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกรางวัลนะครับ ใครอยากจะเดินมาให้รางวัลก็เดินมาได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจครับไม่ต้องอายนะครับ เป็นกำลังใจให้ ศิลปินระดับโลก วันนี้สามทีมยักษ์ใหญ่ บางทีศิลปินอาจจะไม่กล้าไปเดิน แต่ถ้าท่านอยากจะให้รางวัลรุกมาได้ครับ ทีมงานดูนะครับทีมงานคณะของพี่น้องดูนะครับ จังหวะนี้ดูก่อนนะจ๋า โอ้คุณแม่ยืนตาค้าง ท่าทางอย่างเดียวครับ สู้เลยคุณแม่ ต้องมีท่าต่อเนื่อง ปรบมือเป็นกำลังใจครับโอ้โห โอ้ โตคุณแม่ ดูใกล้ๆได้ นี่ฮะผลงานโดดเด่น คุณแม่รอเดี๋ยวสักครู่ครับขอบพระคุณมากขอบพระคุณมาก แต่ว่าทีมนี้ลีลาและท่าทางวันนี้สามทีมตั้งใจคุณแม่ คุณแม่ยืนลุ้นอย่างเดียวเลยบอกโอ้โห ได้ยังไงเนี่ย นี่ครับสวยงาม ขอบคุณเสียงตบมือครับอ้าวรางวัล ใครอยากให้รางวัลลุกมาคุณแม่ขอบคุณครับอุตส่าห์ยืนรอตาค้างเนี่ย บอกโอ้โหเล่นขนาดนี้ดูใกล้ๆยิ่งกว่าในทีวี ครับ
วัดโคนอนแห่งนี้
นี่ครับ ศิลปินอ่ะระวังยังไม่หมดรางวัลยังไม่หมด
หลวงปู่
นี่ฮะไปทางซ้ายทางขวา ลุกมาได้ครับให้กำลังใจกัน โอ้โหนี่ครับเล่นไปด้วยลีลาไปด้วยครับ
วัดโคนอน
ขอบคุณทุกรางวัลนะคุณแม่นะ
จง
ขอให้สุขภาพแข็งแรงอ้าวดูน้อยดูด้านหลังด้วย
ในบ้าน
ดูด้านหลังด้วย
ก็ หา
ขอบคุณครับอ้าวรางวัลยังไม่หมดครับรางวัลยังไม่หมด
หาเงิน
นี่นะกราบขอบพระคุณกำลัง
จ่ายมือขวา
แรงใจที่มอบให้
เก็บไม่อยู่บางท่านก็เก็บหอมรอมริบใส่ตังไว้วันละเล็กละน้อย
นี่นะฮะ
บางท่านก็ฝากแบงก์ฝากธนาคารเวลาเดือดร้อนก็นำมาใช้จ่าย ประจำวันบางท่านที่ไม่มีสักบาท หาเช้า
ลีลาและท่าทางครับ
ไปตาย วัดมือซ้ายเข้ามือขวา นะครับ มาร่วมทำบุญกับทางวัดโคนอน
นี่นะฮะผสมผสานด้วยการของทางด้านการแสดง โอ้โห โอ้โหตบมือ ตอนนี้แขนเปิดแขนมีรางวัลแล้วครับขอบคุณเรียกได้เลย เรียกขอบคุณเรียกเลยครับจ้าพี่ขอบคุณมาก ตอนนี้มีเวลาครับคุณป้านะครับบอกไว้ก่อน โอ้โหรางวัลมาแล้ว นี่นี่ลูกศิษย์ของปู่เอี่ยม โคนอนโขลายโขลายโอ้โห ขอบพระคุณครับมีรางวัลให้เดินไปหนึ่งรอบลูกหัว ทำให้